สบายดี ทักทายสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทางช่อง YouTube สายลมถิ่นเซโนนะพี่น้องนะสายลมถิ่นเซโน มื้อนี้บ่าวจิตกะมาเฮ็ดคลิปเนื่องในวันเกิดพี่น้อง เนื่องในวันเกิด และก็วันอันที่ช่องของบ่าวจิตผ่านกฎ และก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดคลิปเพื่อเฉลิมฉลองแหละ หรือว่าเฮ็ดคลิปพิเศษแก่ตนเองพี่น้อง คลิปพิเศษนะพี่น้อง ว่าง่ายๆ <laughs> คลิปพิเศษหรือว่าคลิปเฉลิมฉลองให้แก่ตนเองนั่นเอง ในมื้อนี้ฉลองวันเกิดแน่พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 23 พี่น้อง เป็นวันเกิดของบ่าวจิต เป็นวันที่ 23 ตุลานะเนาะ เป็นวันเกิดของบ่าวจิต หรือว่าสายลมถิ่นเซโนนั่นเองพี่น้อง แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเป็นวันที่ช่องของบ่าวจิตสามารถเปิดสร้างรายได้ผ่านกฎเรียบร้อยสำหรับช่องสายลมถิ่นเซโนในมื้อนี้นะเนาะ จะได้ก็ขอบอกขอบใจพี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะ ที่ให้การสนับสนุนและอยู่เบื้องหลังของบ่าวจิตตลอดเวลาที่ผ่านมานะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอบอกขอบใจหลายพี่น้อง มื้อนี้บ่าวจิตจะมากินปลาเผาแล้วเนาะ นี่คือพี่น้องเห็นเลยพี่น้อง จะเป็นปลานิลเผาคือเก่า อาหารโปรดของบ่าวจิต <laughs> ปลานิลเผาเนาะ ตะกี้ว่าจะไปเฮ็ด มื้อหน้าจะมีแนวใหม่นะพี่น้อง แนวอื่น แต่มื้อนี้มากินปลานิลเผาก่อนพี่น้อง หรือว่าปลานิลอันนั้นเองนะ ในสไตล์ของบ่าวจิต สไตล์สายลม กินแบบอร่อยๆ แบบกินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทางไหนเนาะ ว่าง่ายๆ อัดคลิปผู้เดียว มาอัดอยู่ที่ห้อง แต่อีดอยออัดอยู่ข้างนอกแหละพี่น้อง อัดคลิปก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้ลมแฮงนิดหนึ่งพี่น้อง เฮ็ดให้มีการรบกวนในการอัดคลิป ก็เลยมาอัดคลิปอยู่ที่ห้องของบ่าวจิตคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ คือเห็นนำกันพี่น้อง <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้บ่าวจิตจะได้ลงมือกินปลาเผาเลยนะพี่น้องเนาะ ปลาเผา ปลานิลเผา ในมื้อนี้เองพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ ปลานิลเผาพี่น้อง <laughs> เห็นบ่พี่น้อง จะได้ลงมือพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมา วันนี้ก็คลิปพิเศษนะพี่น้องเนาะ คลิปพิเศษ กินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงก็กินข้าวคนเดียวพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ คนโสดนั่นแหละ คนโสด มันบ่มีหมู่กินนำมื้อนี้พี่น้อง เป็นวันเสาร์แน่เนาะ กินผู้เดียวก็ได้พี่น้องเนาะ กินแบบอร่อยผู้เดียว อัดคลิปพิเศษพิเศษอยู่ที่ห้อง <laughs> ทักทายสบายดีเพื่อนๆเนาะ ทางช่อง YouTube สายลมถิ่นเซโนในมื้อนี้นะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์แน่นะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้อันนั้นนิดนึง ก็เป็นวันกักตัวนะพี่น้องเนาะ เรียกว่าค่อนข้างเงียบเหงา กินข้าวเหนียวพี่น้อง สิ่งที่ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียว สำหรับคนลาวนะแม่เนาะ ลืมไปเนาะ ลืมไป ลืมบอกพี่น้องไปเนาะ มื้อนี้กะเมือเฮือนหน่อยนึง ให้แม่ผูกแขนต่อแขนให้อันหนึ่งพี่น้อง ฝ้ายผูกแขนที่แม่ผูกให้พี่น้อง สำคัญก็คือเนาะ เฮาบ่ลืมพ่อลืมแม่พี่น้องในวันเกิดเนาะ เฮากะเมือขอบุญขอคุณนำพ่อนำแม่หน่อยนึง ให้เพิ่นอวยพรวันเกิดให้หน่อยนึงพี่น้อง สำหรับบ่าวจิตในมื้อนี้ ก็ออกมาแล้วเนาะ กลับมาที่หอพักแล้วตอนนี้ กลับมาเฮ็ดคลิปทักทายสบายดีเพื่อนๆนะ แล้วก็อย่าลืม บ่จิตบ่ลืมนะ บ่จิตบ่ลืมมื้อนี้ บ่จิตก็ได้ซื้อมาให้แม่กินแน่เนาะ ของอยู่ของกิน กับข้าวกับน้ำ หลังจากนั้นบ่จิตกลับมาที่หอพัก แล้วก็มาอัดคลิปในมื้อนี้นะพี่น้องเนาะ บ่จิตบ่ลืมนะพี่น้อง บ่ลืมบุญคุณพ่อแม่นะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นหมด ในวันเกิดของเฮา เฮาต้องคิดเห็นคนทำอิดก็คือพ่อกับแม่ สำคัญนะพี่น้องเนาะ จิตก็ออกเมือแล้วเนาะ ขอบุญขอบคุณนำพ่อนำแม่แล้ว กลับมาที่หอพักอัดคลิปบัดนี้พี่น้องเนาะ ตามภาษาของยูทูบเบอร์ <laughs> ยูทูบเบอร์ของนี่แหละพี่น้อง คนมักอัดคลิปพี่น้องเอ้ย ว่าไง <laughs> เด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นคลิปกินของปลาเนาะ แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บๆ แซ่บมาก อร่อยมากพี่น้อง กินคนเดียวก็อร่อยได้นะครับเนาะ <laughs> มันจะเป็นหอมพี่น้อง หอมเป บ้านบ่าวจิตอ้อมเอิ้นหอมเปพี่น้อง <laughs> พันปลาบัดนี้พี่น้อง เอิ้นพันปลาเนาะ พันใส่ข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาข้าวปุ้นใส่บัดนี้เนาะ บ้านบ่าวจิตเอิ้นพันปลาพี่น้อง พันปลานิลนะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้อง เอิ้นพันปลานะพี่น้องเนาะ นะพี่น้อง จิ้มกับน้ำจิ้มนะพี่น้องเนาะ น้ำจิ้ม ปึ๊บ มาพี่น้อง อร่อยมากพี่น้อง ครับ มากินข้าวเหนียวพี่น้อง สิ่งที่บ่าวจิตมักก็คือข้าวเหนียวนะ ขาดไม่ได้เลย ขออนุญาตเว้าไทยพี่น้อง <laughs> เพราะว่าบ่าวจิตก็มีเพื่อนๆ พี่น้องทางฝั่งไทยแน่ ฝั่งลาวแน่นะพี่น้องเนาะ ก็เลยต้องเว้าไทยแน่ ปนลาวแน่พี่น้องเนาะ <laughs> ในมื้อนี้ เนาะ พันปลาเห็ดคำใหญ่พี่น้องเห็ดคำน้อยๆเนาะ น้อยๆเนี่ย ไปเนาะ อื้อหือ หอมเนาะ มันเป็นหอมเปรี้ยวเนาะ ในบักอีเลิศไผ่ใบอีเลิศอันนี้เนาะ ผักอีเลิศเนาะ มาพี่น้อง กินแบบแซ่บๆวันนี้พี่น้อง มาเนี่ย จะเป็นคลิปกินวันนี้พี่น้องคลิปกิน อือหือ อือหือ ครับอะไรคือข้าวเหนียว ใส่ถุงยางมาพี่น้องเลย ติ๊บเป็นติ๊บใหญ่โพดเนาะเอามาได้ ติ๊บข้าวเหนียว มาพี่น้อง ข้าวปุ้นเนี่ยพี่น้องอันนี้ข้าวปุ้นเนาะ <laughs> ปึ๊บประมาณนี้พี่น้อง ปึ๊บมานี่พี่น้อง ปึ๊บนี่พี่น้อง นี่เป็นเนื้อปลานิลเนาะปึ๊บ กลางเอา นี่สินำเนาะหอมเปรย์อย่าลืมพี่น้องหอมเปรย์เนาะ วันนี้ก็สำคัญนะพี่น้องเนาะ เป็นเดือนที่มีความหมายความสำคัญสำหรับบัญชีหลายเดือนนี้เนาะพี่น้อง เป็นเดือนเกิดอีกอย่างหนึ่งก็เป็นวันสำเร็จ อีกขั้นหนึ่งเนาะสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของบัญชีในการทำช่อง YouTube พี่น้อง สำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งเนาะ เป็นคลิปยาวๆเลยมันพี่น้องเลย เมื่อกี้จะกินชายหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัย คลิปดูยาวๆเลยรัวๆเลยนะวันนี้เนาะ พี่น้อง อันนี้ปลานิลพี่น้องเนี่ยปลานิลเนาะ นี่เอาใส่เยอะๆเลยนะผักหอมแปรพี่น้อง นี่ก็ผักหอมพี่น้อง หอมเสริมนั่นเองนะ เป็นคลิปกินวันนี้พี่น้องพาชิมเนาะสายลมพาชิมวันนี้ สายลมพาชิมพาอร่อยพาแซ่บวันนี้นะเนาะ ข้าวเหนียวขับได้ป่ะเนาะ สำหรับคนลาวเนาะ นะครับบ่ได้ก็คือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจ้ำแจ่วนะพี่น้อง บางวันก็บางทีก็กินข้าวเจ้าพี่น้องบางวันก็ข้าวเหนียวเนาะ สะสมปนกันไปเนาะนะมา <laughs> ปนไปปนมานะครับเนาะ กินได้เบิดพี่น้องพี่น้องบาจิตนะพี่น้องเลย ทั้งข้าวเจ้าก็กินได้ข้าวเหนียวก็กินได้นะ พี่น้องยาวนะพี่น้องเอ้ยเส้นกระปุ้นก็ได้ <laughs> บริตัดนะนี่อันนี้เอาผักกะหล่ำ กะหล่ำปีพันแบบนี้พี่น้อง หน่อยเนาะ มันนี้ก็แบบ ว่าจะออกไปเลยนะพี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันไปเนาะไปหาหมูนิดนึงเมื่อวานนี่ก็ออกไปหานักฮ้องเพิ่นหาไอ้พัดนะ ไอ้พัดก็คือนักฮ้องคนดังพี่น้อง แต่งเพลง เป็นอาจารย์เพลงหนังสือดัง ของเมืองลาว เมื่อวานนี้ออกไปดินเพิ่นพี่น้อง กำลังไลฟ์สดอยู่ไอ้พัดมาดินนำวานนี่เนาะ เดี๋ยวพี่น้อง วันนี้จะเป็นคลิปยาวพี่น้องคลิปยาวเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณ20 นาทีแบบพี่น้อง <laughs> คลิปยาวของ สายลมวันนี้พี่น้อง เนี่ยบ่พี่น้อง ข้าวปุ้นใส่ด้วยนี่พี่น้องบ่ กินคนเดียวกันนี่เลยนะพี่น้องเนาะ ข้าวเหนียว ขาดไม่ได้ก็คือข้าวเหนียวพี่น้อง อือหือ นะครับ กินแบบอร่อยไหมพ่อ ข้าวปุ้นน้อง จะแยกกินแบบนี้เนาะ จึ๊บนะ เนาะ หาผักเลิศกับพี่น้องเนาะผักนางเลิศ เนี่ยเห็นป่ะพี่น้อง ม้วนใส่ได้เยอะเลยพี่น้องเห็นป่ะ ม้วนใส่เยอะๆ มาพี่น้องม้วนใส่เยอะๆนะ พี่น้อง พันปลาพี่น้องบ้านมาจิตเอิญพันปลา อ๋อ บอก อ๋อ อ๋อตกนะพี่น้องเนาะตกจับสักได้พี่น้อง <laughs> อืม อือหือ อือหือ นี่เป็นมะนาวพี่น้องเนาะ ปลาพี่น้องสดๆเลยเนาะ จะกินให้เบิ่งพี่น้องแกะออกตัวนี้เนาะ ท้องมันเลย นะ โอ้โห อือหือ ทานอย่างเดียวเท่านั้นทานอย่างเดียว สายลม สายลมถิ่นเซโน แบบเรื่อยๆพี่น้อง เรื่อยๆ กินคนเดียวกันมันหมดพี่น้องปลาตัวหนึ่งมันใหญ่ มันคือกินกับหมูให้เนาะ หน่อย หมูพ่อ นายพจน์นายพจน์เนาะ นี่แหละ กินอันนี้ก็อิ่มได้นะพี่น้องทีเดียวเนาะ เปิดเพื่องเดียวนะพี่น้องเนาะ นี่มาเลย เนาะ อื้อหือ อื้อหือ นี่พูดไปพี่น้อง กินแบบเดี่ยวๆ ไปเนาะ <laughs> อื้อหือ เอาไป อื้อหือ ขอขอบใจหลายพี่น้องสำหรับการติดตามชมคลิปของบ่าวจิตในมื้อนี้นะครับเนาะ เพราะว่าสิให้กินเบิดนี่ก็คือสิบ่เบิดนะพี่น้องเนาะ เพราะว่า <laughs> อิ่มแล้วนะพี่น้อง จั่งใดก็วันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษพิเศษ จั่งใดก็ขอขอบใจพี่น้องทุกๆคนเลยเนาะ ขอบใจพี่น้องทุกๆท่าน ที่เข้ามาติดตามชมคลิปพิเศษมื้อนี้ของบ่าวจิต หรือว่าสายลมถิ่นเซโนในมื้อนี้นะพี่น้องเนาะ คลิปพิเศษในวันเกิด ครบรอบวันเกิดจะ 38 ปีนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ตามด้วยวันฉลองช่องยูทูบสายลมถิ่นเซโนผ่านกฎพอดิบพอดีนะพี่น้องเนาะ แม่นสามารถเปิดสร้างรายได้แล้วนะก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ตามทำต่อไป ก้าวต่อไป ก้าวสู่เป้าหมายข้างหน้าอีกต่อไปนะพี่น้องเนาะ และก็ขอขอบใจสำหรับการติดตามรับชมของพี่น้องเบิดทุกคนในมื้อนี้พี่น้อง แล้วก็ในนามวันเกิด เนื่องในวันเกิดเนาะ ว่าง่ายเนื่องในวันเกิดมื้อนี้บ่าวจิตก็บ่มีหยังเนาะ มีคลิปพิเศษพิเศษมาให้พี่น้องได้เบิ่งในมื้อนี้ ฝากพี่น้องในมื้อนี้อยู่ทางช่องยูทูบสายลมถิ่นเซโนพี่น้อง จั่งใดก็ขอขอบใจทุกๆกำลังใจที่มอบให้บ่าวจิตในครั้งที่ผ่านมาพี่น้องเนาะ ตลอดเวลาที่ผ่านมา เพื่อนๆพี่น้องเนาะ ทั้งอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทย แล้วก็อยู่ต่างประเทศ ขอขอบใจหลายพี่น้องที่ติดตามชมคลิปของบ่าวจิตตลอดมา จนช่องบ่าวจิตเนาะ จนช่องบ่าวจิตผ่านกฎได้ทุกวันนี้เนาะ แล้วก็ต่อไปบ่าวจิตก็จะพยายามทำคลิปเนาะ ออกมาให้ได้ดีที่สุดพี่น้อง จั่งใดก็ขอขอบใจหลายเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย <laughs> สบายดีพี่น้อง